เค ทุกคน แกงกัน
เอาน้ำ ตักน้ำใส่ในครก
อ๋อ ตักน้ำใส่ในครกก่อน
เออ ถึงให้มันไหล ไหล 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 ได้ นี่ นี่
นี่นะครับ เครื่องแกงเราทิมเองวันนี้ อยากทิม
เอา ซูมมาเนี่ยนะ
โอเค
ซูมมานะ
มา ตามมา ซูมมา
เอา หลักนี่
โอเค ตั้งไว้ให้มันเดือด ตึงเดี๋ยวค่อยใส่หมูนะ โอเคจ้า ให้เดือดก่อน โอเค พอน้ำเดือด ใส่ส้มนาวไปสักอิดพอนะ
ใส่สักอิดพอ
ใส่สักอิด เผื่อว่าใส่ส้มนาวไปตอนน้ำเดือดแบบนี้ น้ำแกงมันสีสวย โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปครับทีนี้ เนี่ย เราต้องหยออิดจะได้ยิน โอเค ใส่หมูไปกาตั้งไว้ หมู ไม่ต้อง ไม่ต้อง สักอิดก็ได้มา โอเค ถึงกับพอตั้งไปให้หมูมันสุก เดี๋ยวก็ใส่ผักบุ้งทีเดียวง่ายจบ โอเค ทุกคน พอว่าหมูสุก เราใส่ส้มไปครับทีนี้ ใส่ส้มนาว นี่ครับ ใส่มะนาวลงไป เว้นไว้ก่อนเลยนี่นะ
เพื่อเปรี้ยว
ใส่ส้มนาวไปเสร็จ
อ๋อ ก็ใส่เครื่องปรุงด้วย
ใส่ผงชูรส
ปุ๊บปุ๊บ หยายหมดนะ พอรสดีมันก็รสดีสักนิด
รสดีสักนิดกันนั้น รสดีได้สักแต๊ด
นิดเดียว โอ้
โอเค ได้รสดี ผงชูรส แค่นี้ครับผม
เปิดไฟ เปิดไฟกลาง ปรุงแล้วใส่ผักบุ้ง
โอเค แล้วใส่ผักบุ้งได้เลย ครับ ผักบุ้ง ใส่ไปหมดไหม หมดนะ
เออ เยอะเหรอ
ใส่ผักบุ้ง กินหรอยทุกคนเด้อ แกงส้มผักบุ้งเนี่ย
อ๋อ กวนๆ ก่อน
โอเค
ก้มๆ อะ พยายามยับติดไตขึ้นบน ติดไตขึ้นบน
ติดไตขึ้นบน
กวนให้ยับๆ อะ
เออ ตั้งไว้สักเดียวไหม
ไม่ ไม่ กวนๆ หน่อย กวนให้ดี
ซูมมาเลย ตามมา ซูมมาเลย
อ๋อ ไอ้พวก อ๋อ ผักบุ้งมันอยู่ใต้ กวนๆ ก้มๆ
โอเค นี่ทุกคน มีว่าพริกไอ้ผักบุ้งอยู่ใต้
ก้มๆ ลงไปดิ
ก้ม ก้ม ก้ม
กลางอันนี้ลงไปดิ
เยอะ
เออ
โอเค
ให้ปรุงกวนไปเดี๋ยว
ให้ปรุงสักทีแล้วก็เสร็จแล้วทุกคน นี่จ้ะ โอเค เสร็จแล้วทุกคน เรียบร้อย แกงส้มผักบุ้ง เรียบร้อยนะแม่นะ หรอย ของหรอย
ชิมเครื่องเอง
ชิมเครื่องเอง โอ้ ไปกินข้าวกันจ้ะ